ที่แท้คือคนนี้ นางเอกดังที่เต๋อฉันทวิชช์ลั่นชมสวยมากลางไอจี ต้องยอมรับจริงๆค่ะว่า ใหม่ดาวิกา เป็นซุปตานางเอกที่ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมาก ไม่ว่าเธอจะมาในลุคไหนก็สวยเป๊ะปังไปหมดจนมีแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศ ติดตามและชื่นชอบเธออย่างมากล่าสุดเธอได้ร่วมงานสำคัญสวมชุดราตรีสีขาวสวยสง่า ชุดและเครื่องหัวประดับด้วยเพชรและเลื่อม สวยสง่าจนละสายตาไม่ได้โดยเธอโพสต์เผยโฉมความอลังการของชุดนี้ให้ได้ชมกันผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แอทเดวิก้าภายในบ้านเรียกสายตาผู้คนและเรียกเสียงแฟลชได้รัวๆ ในโลกออนไลน์คนบันเทิงและแฟนคลับก็ต่างกดไลค์และคอมเมนต์ชมรัวๆเลยจ้าแม้กระทั่งหวานใจ เต๋อ ฉันทวิชช์ยังบอกว่าสวยมากกกก